ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสหรือเทศกาลขึ้นปีใหม่ในแต่ละปี สิ่งที่จะเหลือทิ้งไว้มากมาย เห็นจะเป็นเศษขยะจากกระดาษห่อของขวัญ แต่หากเราเปลี่ยนมาใช้กระดาษห่อของขวัญจาก Eden's Paper ก็จะทำให้คุณไม่ต้องทิ้งกระดาษห่อของขวัญ ให้กลายเป็นแค่เศษกระดาษเปล่าๆ เพราะ Eden's Paper ซึ่งพัฒนาโดย Beef บริษัทครีเอทีฟเล็กๆ ในประเทศอังกฤษ ได้ออกแบบกระดาษห่อของขวัญในแบบที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน โดยกระดาษห่อของขวัญของ Eden's Paper ที่มีให้เลือกทั้งผักและดอกไม้ เช่น แครอท บรอกโคลี บีทรูท พริกหวาน ผักกาดหอม มะเขือเทศ และดอกทานตะวัน แต่ละลวดลายจะแทนเมล็ดพืชผักและดอกไม้ชนิดนั้นๆ ที่ผสมอยู่ในเนื้อกระดาษ โดยตัวกระดาษทำจากเยื่อกระดาษรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถย่อยสลายได้ เพราะพิมพ์ด้วยสีธรรมชาติ และไม่ใช้กาวเป็นส่วนผสม ดังนั้นแทนที่ผู้รับจะทิ้งกระดาษห่อของขวัญไปเปล่าๆ เมื่อแกะกล่องเสร็จก็สามารถนำกระดาษไปลงแปลง หรือจะนำไปใส่กระถาง เพื่อปลูกเป็นดอกไม้หรือผักนำมารับประทานได้ สนนราคาอยู่ที่แผ่นละ สี่จุดเก้าเก้า ปอนด์ หรือถ้าซื้อแพ็คสามแผ่น ราคา เก้าจุดเก้าเก้า ปอนด์ และแพ็คห้าแผ่น ราคา สิบสี่จุดเก้าเก้า ปอนด์เท่านั้น แบบนี้ถือได้ว่าของขวัญสองต่อเลยจริงไหม แล้วคุณล่ะ รู้อย่างนี้แล้วมีไอเดียอะไร ที่จะทำให้เทศกาลส่งความสุขของบ้านเรา สามารถรักโลกไปพร้อมกันด้วยในแบบใดได้อีกบ้าง